ค่ะอืม
มาเลยครับผมข่าวแรกเลยตึงนี่เลยฮะกับสถานการณ์โควิด
อืม
-19 นะครับตอนนี้ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในบ้านเรา ซึ่งแน่นอนว่านอกจากเรื่องราวของหลายๆคนนะฮะที่เกี่ยวเนื่องแล้วไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีเอ่ยประชาชนทั่วไปเอ่ยคนในแวดวงบันเทิงเนี่ยถูกเกาะติดเยอะมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่เราบอกไปก่อนหน้านี้คือหลายๆคนไปเล่นคอนเสิร์ตไปอยู่ในงานที่มีคนติดเชื้อล่าสุดเนี่ยครับผมหลายๆคนที่ไปอยู่ในงานนี่แหละหลังจากที่ไปตรวจมาก็ออกมาเปิดเผยผลตรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าตัวเองนั้นติดหรือเปล่าเริ่มจากคุณพี่นักร้องคุณพี่สแตม
อ๋อ ฉันดูคลิปแล้ว ห่างไกลมากเลย
แต่เขาติดแต่คุณ
ไม่ห่างไกลฉันประชดนะประชด
ซึ่งฉันยังไม่เห็นคลิปไง
อืมยิ่งกว่า
เดี๋ยว เรามี insert ไงเรามี insert ให้ไปดูกันซึ่งไปดูพี่สแตมกันสักหน่อยครับผมว่าที่ล่าสุดหลังจากที่พี่สแตมเนี่ยได้ออกมาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเสี่ยงและก็ไปตรวจผลโควิดมาและก็เขียนบอกเลยว่าตัวเองนั้นนะฮะตอนนี้ผลตรวจเป็นบวกก็คือติดเชื้อโควิดเรียบร้อยแต่หลังจากที่ทราบว่าตัวเองนั้นติดเชื้อปุ๊บนะฮะพี่สแตมก็ได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลนะครับผมเพื่อไป
เออ ค่ะ อืม อืม
รักษาตามขั้นตอนกระบวนการต่างๆด้วยนะครับแน่นอนว่าหลายคนเป็นห่วงแต่อย่างไรก็แล้วแต่พี่สแตมก็ได้เปิดเผยไทม์ไลน์ของตัวเองนะ
อืม เออ
ว่าหลังจากที่ตัวเองติดนั้นเนี่ยตัวเองได้เดินทางไปไหนบ้างเริ่มจากวันแรกคือวันที่
ไปไหน อืม
28 มีนาคมครับคุณผู้ชมพี่สแตมได้เดินทางไปเล่นคอนเสิร์ตเล่นดนตรีนะครับที่งาน
ค่ะ
งานหนึ่งงานแต่งงานนะฮะที่
อืมอืม
ราชพฤกษ์นะครับแล้วก็ได้มีการทานข้าวแล้วก็หลังจากนั้นทานข้าวที่งานเสร็จปุ๊บก็เดินทางกลับบ้าน
ค่ะ อืม
ส่วนวันที่ 29 เนี่ยตอน 4 โมงเย็นก็ไปเล่นฟิตเนสนะฮะที่
บอดี้บายเบส
ที่ย่านอโศกแล้วกลับบ้านส่วนก่อนหน้านั้นไปน่าจะอยู่บ้านแหละ
เออ เออ ใช่
คิดว่านะหลังจากนั้นวันที่ 30 มีนาคมนะครับตั้งแต่ 10 โมงเช้าเนี่ยก็ไปตัดผมนะครับท
ย่านสยามี่
สยามสแควร์ย่านนั้นเลยหลังจากนั้นก็ทานอาหารในรถนะครับช่วงเย็นมาก็มาอัดสปอตโฆษณานี่เลยครับที่เบอร์เดนาสตูดิโอนะฮะย่านเหม่งจ๋ายแล้วก็กลับบ้าน
อืมอืมอืม ค่ะ
มาต่อวันที่ 31 นะครับเวลาประมาณสัก 4 โมงเย็นเหมือนกันก็ไปเล่นฟิตเนสที่เดิมต่อที่สาขาอโศกแล้วก็กลับบ้านเหมือนกันไม่ได้ไปเตะที่ไหน
ใช่อ่า ค่ะ ค่ะ
วันที่ 1 เมษายนครับก็ได้เข้าไปปรึกษาที่สำนักงาน Knowing My Center นะครับที่สาขารางน้ำ หลังจากนั้นเสร็จแล้วปุ๊บทำงานทุกอย่างปรึกษาได้เสร็จก็เดินทางไปนั่งทานอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่ Starbucks สาขา King Power แล้วก็กลับบ้านไป
เออ
King Power 1จากนั้นวันที่
อืม
2 เมษายนเนี่ยช่วงค่ำๆก็เล่นดนตรีในงานเลี้ยงที่บริษัทที่ไบเทคบางนานะฮะแล้วก็รับประทานอาหารในรถนะครับช่วงดึกก็เล่นคอนเสิร์ตต่อที่โรงแรม Grand Center Point นะครับที่สาขาทองหล่อแล้วก็กลับบ้านวันที่ 3 เมษายนเนี่ยเล่นดนตรีอยู่ที่โรงแรม ซีวิวเกาะช้างแล้วก็เดินทางอันนี้คือเริ่มจะมีการเปิดไทม์ไลน์แล้วว่ามีคนติดที่งานนี้งานนั้น
ชี อืมอืม ค่ะ
วันที่ 4ก็เดินทางกลับโดยรถตู้นะครับวันที่ 5เนี่ยช่วงบ่ายก็ได้มีคนแจ้งมาบอกว่าเนี่ยงานที่แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์เนี่ยมีคนติดโควิดนะคุณ
อืม จ้ะ จ้ะ เออ
จากนั้นพี่แซมก็รีบขับรถไปเลยจ้าไปตรวจ
เออไปตรวจโควิดเลย
โควิดแบบ drive thru นะครับที่โรงพยาบาลสินแพทย์
อืม ค่ะ
รามอินทราแล้วก็กลับบ้านไปพอตรวจเสร็จปุ๊บก็มารอฟังผลในวันที่6เมษายน6โมงเย็นก็ทราบผล
ค่ะ
ว่าพี่สแตมนั้นติดหลังจากติดปุ๊บก็ทำยังไงล่ะก็เดินทางไปรักษาตัว
อยู่โรงพยาบาล เออ
ตามขั้นตอนกระบวนการทางการแพทย์เป็นที่เรียบร้อย
อืม
สบายใจปลอดภัยได้แต่พี่แตมก็ฝากมาบอกว่าคนไหนที่ใกล้ชิดหรือว่าอยู่ในงานต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนนั้นได้ไปตรวจกัน
ค่ะ
นะออกมาเปิดเผยไทม์ไลน์กันจะได้เขาเรียกว่ามีมาตรการแล้วก็ดูแลต่อไปได้นะฮะ
มาต่อกับอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มนะคะคือลูกใหม่สุดฮอตค่ะ
จ้ะ
คุณปีโป้ณัชพัฒน์นะคะเมื่อคืนนี้ก็โพสต์ไอจีพร้อมระบุว่าหลังจากที่ปีโป้เนี่ยออกมาแจ้งถึงความเสี่ยงเนาะในพื้นที่ในการติดเชื้อเนี่ย
อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่
ไปก่อนหน้านี้
อ่า
สรุปแล้วตอนนี้ผลตรวจออกมาสรุปคุณปีโป้ติดโควิดนะคะอีกหนึ่งคนแล้วก็เขาก็ได้แจ้งไทม์ไลน์ไว้เหมือนกันนะคะว่า
อีกหนึ่งคน อืมครับ
เขาไปไหนทำอะไรกันบ้างนะคะ
เล่าให้ฟังหน่อยพี่ปูน
คือปีโป้ก็บอกว่าเมื่อวันที่6เมษายนเนี่ยปีโป้ก็เดินทางไปที่โรงพยาบาล
อืม
เมื่อเวลาบ่าย 2ถึงบ่าย 3 โมงครึ่งเพียงที่เดียวแล้วก็เดินทางกลับบ้านทันทีโดยรถยนต์ส่วนตัวเนาะแล้วก็ขอโทษทุกคนนะคะที่ปีโป้ได้พบเจอนะคะแล้วก็ขอโทษสถานที่ต่างๆที่เข้าไปใช้บริการด้วยที่ทำให้อาจจะเดือดร้อนสำหรับอาการของปีโป้ตอนนี้ยังไม่ได้แสดงอาการอะไร
ครับ
ยังสบายดีอยู่
อืม
ตอนนี้ก็คือยังคงกักตัวอยู่ตามปกตินะคะ
อืม อ่า
ซึ่งตอนนี้เขากำลังพยายามติดต่อประสานงานเพื่อปฏิบัติตามมาตรการต่างๆข้อกำหนด
อืม
ทางภาครัฐต่อไปทั้งนี้นะคะตัวเขาเองเนี่ย
ครับผม
ก็ยินดีร่วมมือกับทางภาครัฐอย่างเต็มที่เลย
เออ
หากจะต้องมีการชี้แจงข้อมูลใดๆเพิ่มเติมอะเนาะ
เออ
สุดท้ายนี้ค่ะเขาก็อยากจะให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็
ใช่
นะ
เออ
อยากจะให้เหมือนกับว่า
ดูแลป้องกันแล้วก็ออกมาถ้าเกิดคนไหนใกล้ชิดเขาถูกไหมเออ
แล้วก็ทางต้นสังกัดของคุณปีโป้เนี่ยก็ได้
จ้ะ
ออกจดหมายชี้แจงนะคะให้สื่อมวลชนได้ทราบเป็นที่เรียบร้อยว่าก็ขอยกกองถ่ายไปเลย
อืม
สำหรับ3หนุ่ม3 มุม X2
สามมุมคูณสอง
ชายคูณ2นะคะ
อืม
ในระหว่างวันที่6ถึง19 เมษายนนะคะปี64ศิลปินดาราและพนักงานที่อยู่ใกล้ชิดเนี่ยก็กักตัว14
อืม
วันตามมาตรการของภาครัฐค่ะ
แต่ก็อยากจะบอกว่าอาจจะต้องระวังกันนิดนึงเรื่องของกองถ่ายสามหนุ่มสามมุมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณปีโป้ก็มีคิวถ่ายแล้วก็ไปเจอดาราศิลปินหลายท่านเหมือนกัน
หลายท่าน Number one แม
นะ ซึ่ง่เชื่อว่าคนไหนที่ทราบแล้วว่าอยู่ในช่วงไทม์ไลน์ที่คุณปีโป้เนี่ยได้เล่ามาหลายๆคนก็น่าจะไปทยอยตรวจแล้วก็เช็คร่างกายเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับผม
ใช่ ใช่ อ่ะ
อีกหนึ่งคนดีกว่าครับอันนี้ไปที่นางงามประเทศไทยที่เป็นตัวแทนของสาวไทยเนี่ยไปประกวดที่ต่างชาติกันบ้างครับเพราะว่าเธอนั้นก็คือสาวออยจุฑามาศนะครับที่เป็นรองอันดับ3มิสแกรนด์ไทยแลนด์เนี่ยได้ไปประกวดที่ต่างประเทศนะครับซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่หลายคนตกใจเพราะว่าเธอนั้นติดโควิดเหมือนกัน
ค่ะ เออ
พอติดโควิดปุ๊บทางกองทำไงต้องบอกว่าทางคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลเนี่ยก็ได้ไลฟ์แถลงข่าวผ่าน
จ้า
Facebook ส่วนตัวเหมือนกันว่าตามที่เป็นข่าวลือออกมาว่ามีนางงามผู้เข้าประกวด Miss Eco International 2021 เนี่ยซึ่งประกวดที่เมืองชาม แอลชีกนะครับที่ประเทศอียิปต์นั้นติดโควิดจริงหรือไม่ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงครับเพราะว่าและก็ขอประนามเจ้าภาพด้วย
ค่ะ อุ้ย
เพราะขอประนามเจ้าภาพด้วยที่ไม่สนใจใยดีนางงามผู้เข้าประกวดแม้แต่น้อยเลยเพราะมันมีดราม่าไงเพราะว่าเขาบอกว่าหลังจากที่นางงามไม่ใช่แค่คนไทยติดโควิดนะนางงาม
เอ อ number one อ๋อหลายคน
หลายท่านติดโควิดด้วยและก็ทางผู้จัดก็ไม่ได้ดูแลและก็ไม่ได้มีมาตรการอะไรในการดูแลนางงามเหล่านี้เลย
อืมอืม นางงามเลยเออ
ไม่เหมือนกับทางคุณณวัฒน์เองที่มาประกวดที่บ้านฉันฉันก็ดูแล1
ใช่
2 3 4 5
เออ
นั่นแหละครับผมใช่ใช่
น่ากลัวเนาะเอามาต่อกับอีกหนึ่งสาวนะคะที่เพิ่งประกาศว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อโควิดไปเมื่อสักครู่นี้เอง
เออ
ไม่นานเลยสำหรับยูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะสาวกัสจังนะคะอดีตแฟนเก่าของคุณโดมปกรณ์ลำนั่นเองเธอก็ได้ออกมาประกาศเลยนะคะว่าเธอเนี่ยติดโควิดนะคะแล้วก็เขาเนี่ยก็บอกว่ากำลังจะเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลนะคะขออนุญาตแจ้งไทม์ไลน์เลยละกันว่าไปไหนทำอะไรบ้าง
จ้ะ ใช่ใช่ อืม ครับ เอาเลยเอาเลย อืม
25นะคะไปทำซิกแพคนะคะเดี๋ยวนี้มีทำซิกแพคด้วยนะแล้ว
เออ เออ อยากไปทำด้วยอ่ะ
อ้าวเอาไทม์ไลน์เขาก่อนอ่ะต่อ
เอา ขอโทษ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 
26 ก็ไปทำสปาที่เอกมัย
เออ ครับผม
27 ก็ไปเข้าไปคุยเรื่องบทภาพยนตร์แล้วก็ไปเดินเล่นที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
อ่า
แวะไปทานโอมากาเสะนะคะ
อ่าอืม
ที่ออกโตบอร์นะคะ
อ่า
วันที่28ก็เข้าโบสถ์จ้า
อ่า
29 31นะคะไปเชียงใหม่
เออ
แล้วก็วันแรกคือวันที่29เนี่ยไปร้านส้มตำแล้วก็เช็คอินที่โรงแรมแอนดี้เดย์เฮาส์เชียงใหม่นะคะทานข้าวเที่ยงที่ท่าช้างอุ้ยตายแล้ว
เออ อ่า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  อืม อีกแล้วอ่ะคุณ
ท่าช้างอีกแล้วแม่
ท่าช้างอีกแล้วท่าช้างกรุงเทพหรือเชียงใหม่เชียงใหม่โอเค
เชียงใหม่ ท่าช้างนี่เป็นอะไรที่ทำต้องจดจำมากเลยนะ
เออเพราะว่าครั้งที่แล้วก็เกิดขึ้นโซนนั้นใช่ไหมที่เชียงใหม่ก็คือโซน ย่านของวอร์มอัพวอร์มอัพ
Warm Up Warm Up แต่ท่าช้างกับ
ก็ย่านบันเทิงแหละ
Warm Up ท่าช้างกับ Warm Up ไกลกัน
ไกลกัน
ใช่คนละที่กัน
อ๋อก็คือเป็นย่านบันเทิงของเขาที่ชื่อดัง
ย่านบันเทิงถามดิฉันบันเทิงเนี่ย
เออเอออ่ะไปต่อไปต่ออ่ะอยู่วันที่ 28 20ถึง31แล้วยังไงต่อ
ฉันไปปุ๊บ แล้วต่อไปต่อ 31ก็ไปกินหม่าล่านะคะที่ร้านซุกี้ฉุงฉิงนิมมานะคะแล้วก็บินกลับแอร์เอเชียนะคะ
เออ เออเออ
flight FD 3432นะคะก็คือคนที่อยู่ใน
อุ้ย
flight นี้นะคะคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยอยู่บินไปด้วยเนี่ยนะกลับจากเชียงใหม่นะก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะ
อืม คือหลายหลายคนก็พุ่งเป้าอันนี้คือ ยังไม่แน่ใจว่าติดจากที่ไหนแต่หลายคนก็ไปพุ่งเป้าไปที่ว่าอาจจะติดจากเรื่องของการไป
พอดิ
พาร์ตี้มาสังสรรค์มา
เอามาต่อนะคะวันที่1เนี่ยค่ะเธอก็อยู่ออฟฟิศ
ครับผม
2ก็พาแม่ไปคลินิกนะคะที่สดใสเฮาส์
สดใสเฮาส์จ้ะ
วันที่3ก็พาคุณแม่ไปล้างแผลนะคะที่คลินิกเดิมแถวเลียบด่วน
อ่า ครับ
นะคะต่อมาก็วันที่4ก็ไปโบสถ์ต่อด้วยตลาดหัวมุมนะคะสถานีมีหอยร้านดังมาก
ครับ อืม อุ้ย อุ้ย
ร้านแล้วก็ร้านสดซิงซิง
ครับ
วันที่5 เมษายนนะคะอยู่ออฟฟิศแต่ไม่รู้ว่าออฟฟิศอยู่ไหนนะคะดิฉันไม่รู้วันที่6 เนี่ยรู้สึกเจ็บคอแล้ว
<laughs> ไอคอไอแคกไอคออ่ะนี่คือคุณไอจริง
ฉันเล่นละครอยู่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แล้วก็เริ่มสงสัยตัวเองแล้ว
อ่า
ทำไมไอวะ
อืม
เราไปตรวจโควิดบ้างดีกว่าเอ้าตายแล้วแม่ก็ติดโควิดเลยแล้วก็ย้ายมากักตัวที่คอนโดที่ตัวเองอยู่นะคะตอนนี้วันที่7ก็อยู่ที่ห้องแล้วก็ทางโรงพยาบาลก็เพิ่งโทรมาแจ้งผลนั่นเองค่ะ
อืมอืม ว่า
ค่ะ
ติดไหมติดไหม
ใคร
คือคุณกระจัง
พอแล้วพอแล้ว
<laughs> อ่ะ
คุณก็จ้างกับตัวเอง
อ่ะอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งท่านต้องบอกว่าแบบออกมาสดๆร้อนๆเลยนะฮะกับคุณเพชรจ้าเนี่ยก็ออกมาประกาศในอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณเพชรจ้าว่าตัวเองนั้นได้รับเชื้อโควิด
อีกท่านหนึ่ง ค่ะ
-19 นะครับผมต้องบอกว่าคุณเพชรจ้านั้นโพสต์ในอินสตาแกรมนะครับบอกว่าผมไปตรวจโควิด -19 ผลออกมาเป็นบวกครับผมมีเชื้อและก็กำลังไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลและก็
อ่า
รักษาตามขั้นตอนที่ถูกต้องและก็ปลอดภัยครับผมได้แจ้งเรียงไทม์ไลน์ให้กับเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วขอให้ทุกคนที่ใกล้ชิดผมได้ไปตรวจเพื่อความปลอดภัยนะฮะทุกคนและก็ขอให้ทุกคนนั้นปลอดภัยซึ่งแน่นอนว่าเมื่อวานนี้หรือว่าเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยเพิ่งจะเป็นวันเกิดนะฮะของ
อืม
คุณอะไรนะคุณนิว
คุณนิวเคลียร์
คุณอุ้มลัคนาคุณอุ้มลัคนาซึ่งเป็นพี่เป็นน้องกันของคุณนิวเคลียร์นี่แหละซึ่งเป็นแฟนของคุณเพชรจ้า
อ๋อคุณอุ้มคุณอุ้ม ใช่ใช่ ค่ะ
ซึ่งมีภาพออกมาเนี่ยเป็นภาพถ่ายรูปครอบครัว
อุ้ยตายแล้วมีเด็กๆด้วย
มีภาพถ่ายออกมาเป็นถ่ายรูปครอบครัวซึ่ง
อ๋อ
ภาพนั้นก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นว่าก็ไม่ได้คือครอบครัวเราก็ไม่ได้คิดว่าจะ
ใช่ก็เหมือนเธอกับฉันเนี่ย
มาติดเชื้อโควิดอย่างใดนะฮะก็เหมือนกับว่าถ้าไม่ผิดนะฮะคุณอุ้มเป็นพี่
ค่ะ
คุณนิวเคลียร์เป็นน้องนะมีภาพครอบครัวออกมานะฮะซึ่งเหมือนกับที่คุยกันต้องรอสรุปอีกทีนึงว่าเหมือนกับคุณพ่อของคุณเพชรจ้าก็อาจจะติดด้วยนะฮะ
ติด อ๋ออ๋อ